ไม่ไว้หน้า ดาราสาวรุ่นใหญ่ฟาดกลับจุกๆ เจอเกรียนคีย์บอร์ดขอมีอะไรด้วย เรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการที่สวยแซ่บขึ้นทุกวัน สำหรับเอ้ ชุติมา ถึงจะอายุย่างเข้าเลขหกแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับความเป๊ะของสาวเอ้ได้เลย ล่าสุด เอ้ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิต ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งช่วงท้ายรายการ เอ้ยังได้พูดถึงเกรียนคีย์บอร์ดที่ทักข้อความมาขอมีอะไรด้วยว่า หลายคอมเมนต์ก็หยาบคาย แต่คนนี้หยาบคายสุด พิมพ์มาว่าสวยแบบนี้อยากลองดารา เราก็ตอบกลับไปว่า ทำไมพูดจาแบบนี้ เราไม่ชอบคนที่ดูถูกผู้หญิง เรารู้สึกว่าและฉันอยากลองแกไหม เราเป็นคนตรงๆ อย่ามาดูถูก ไม่ใช่ว่าเราต้องลดคุณค่าตัวเองเพื่อจะให้มีผู้ให้เร็วที่สุด มันไม่ใช่ไง การดูถูกเพศแม่มันไม่ถูก เราพิมพ์โต้ตอบกลับไป เราไม่ได้เสียใจ เราชินกับเรื่องพวกนี้มากๆ อยากจะบอกไปว่าอย่าไปใส่ใจคอมเมนต์แย่ๆ มันจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า พวกนี้เป็นพวกสมองหมาปัญญาควาย มีหูเอาไว้คั่นสมองเท่านั้น รอให้คนอื่นจูงจมูก ด่ามาฉันก็ฟ้องกลับ ฉันโรคจิตกว่า อันไหนบั่นทอนเราก็บล็อกมันไป บอกไอ้โรคจิตที่ชอบด่าดารา คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบไหน เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่รอดยัง ก่อนจะมาด่าคนอื่นเขา ว่าคนอื่นไว้ ระวังจะเข้าตัวเอง